ย่าย่ามาแล้วจ้า
วันนี้ย่าย่าจะนำบอนสีเจ้าไกเซอร์มาฝากทุกๆคนนะคะ จากการอ่านหรือจากการศึกษามานะคะ จึงทำให้รู้ว่าบอนสีชนิดนี้มีตำนานค่ะ ถูกนำเข้ามาสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสยุโรปนะคะ ว่ากันว่าคำว่าไกเซอร์น่าจะมาจากคำว่าไคเซอร์ ซึ่งเป็นพระอิสริยยศที่เทียบเท่ากับจักรพรรดิในประเทศเยอรมันและออสเตรีย ปัจจุบันชื่อของบอนสีเจ้าไกเซอร์หรือไกเซอร์นี้นะคะ ค่อยๆเพี้ยนไปจากเจ้าไกเซอร์มาเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์ หรือเจ้ากรุงไกเซอร์ ปัจจุบันก็มีผู้คนหลายหลายคนนะคะ เรียกเป็นไกเซอร์นะคะ เจ้าไกเซอร์บอนสีในตำนาน เปรียบเทียบกับลูกไม้ป่าก้านดำ ความสมบูรณ์ของใบใกล้เคียงกันนะคะ อาจจะเท่ากันในบางใบหรือบางต้นค่ะ เจ้าไกเซอร์เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับลูกไม้ป่าก้านดำ ลูกไม้หมายถึงต้นบอนสีที่เกิดจากการผสมพันธุ์ผ่านเกสรของบอนสีจนได้เมล็ด เมื่อเมล็ดงอกเติบโตมาใหม่ทำให้บอนสีมีลักษณะใหม่ออกมา ลูกไม้ป่าน่าจะเป็นการผสมพันธุ์ของบอนสีโดยธรรมชาติ ส่วนคำว่าก้านดำก็เป็นลักษณะของบอนสีชนิดนี้นะคะ ลูกไม้ป่าก้านดำ อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่จะนำมาให้เพื่อนๆได้ดูพร้อมกัน คือนกกระทาค่ะ เป็นบอนสีที่เลี้ยงง่าย โตเร็ว ให้ลวดลายจุดๆขาวๆ กระจายเต็มใบ แกนกลางของใบมีกระดูกแดงสวยเด่นชัดค่ะ ในแต่ละกระถางมีทั้งใบเล็กใบใหญ่ มองมุมไหนก็สวยค่ะ บอนสีที่มีลักษณะใบคล้ายกันค่ะ เมื่อมาประจันหน้ากันนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ เจ้าไกเซอร์ ลูกไม้ป่าก้านดำ นกกระทา ต่างก็สวยงามไม่แพ้ซึ่งกันและกันนะคะ เจ้าไกเซอร์ แตกกอช้า แต่ใบที่ออกมาโดดเด่นนะคะ นกกระทากับลูกไม้ป่าก้านดำค่ะ มีความคล้ายคลึง บางครั้งทำให้เราจำผิดได้ค่ะ และเรียกชื่อผิดนะคะ ต้องกลับไปมองซ้ำค่ะ มองซ้ำแล้วก็หาลักษณะเด่น ของแต่ละใบนะคะ มาถึงตอนนี้ก็ทำให้ย่าย่า และหลายคนนะคะ เมื่อถึงวัยนี้ว่าเอ๊ะทำไมเวลาคนเขาดูบอนสีเขาจึงดูนานๆ เพราะแต่ละชนิดนะคะเขาจะมีความใกล้เคียงกันมาก ถ้าเราดูผ่านเราก็จำผิด ต้องดูแบบพิจค่ะ พิจารณา เปรียบเทียบความแตกต่าง ของรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ คือหมายถึงลักษณะรูปร่างนะคะ เช่นการกระจายของสีใบ อาการเกิดเม็ดสี หรือกระดูก นะคะ ต้องพิจารณาแล้วก็เปรียบเทียบ มิน่าเรา ถึงบอกว่าเรียกชาวดูใบ ชาวดูใบก็คือนั่งดูใบค่ะ ดูใบได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะ นั่งดูใบแล้วบ่นพึมพำกับตัวเอง ว่านี่สวยนะ นี่ไม่สวยอันนี้ลักษณะเด่นอย่างนี้ อันนี้เด่นแบบนี้ เพื่อนๆเป็นชาวดูใบกันไหมคะ ย่าย่าเริ่มเป็นชาวดูใบแล้วค่ะ บางครั้งดูไปดูมาเจอหนอน มีแต่ตอใจดำจังเลยกินหมดเลย อุ้ยนี่อีกตัวหนึ่ง อันนี้สาวน้อยปะแป้ง โอ้โห มากันตั้งสองตัวเลยเหรอ โอ้โห นี่สาวสันกำแพงนั่นสาวน้อยปะแป้ง โอ้โห ต้องเด็ดก้านออกค่ะ เด็ดก้านไปทิ้งเลยค่ะ ตัวอ้วนเชียว เสียมือค่ะ เพราะไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ อุ้ย ไม่กล้าพอค่ะ อุ้ยตายแล้ว ไม่น่าเลย ไม่ดูวันเดียว โอ้โห หล่นไปแล้ว อุ้ย เอาไปทิ้งข้างนอกนะคะ เอาไปทิ้งข้างนอกค่ะ อุ้ยต้องย้ายน้องบอนสีแถวนี้ไปแล้วล่ะ นี่อยู่ข้างบ้านนะคะเพื่อนๆ ดูสิเดี๋ยวหมด เดี๋ยวหมด เดี๋ยวหมด เด็ดก้าน สาวน้อยปะแป้งนะคะ สาวสันกำแพงค่ะ นี่พาเดินเลยค่ะ อุ้ยอ้วนมากเลยค่ะทุกคน อยู่น่าเกลียดน่ากลัวนะคะ พาเดินไปเลย พาไปปล่อยค่ะ ไม่อยากทำร้ายเขานะคะ ข้ามถนนแล้วค่ะ ตรงนี้ไม่มีต้นไม้อื่นนะคะ มีแต่ป่า มาดูเจ้าบอนสีต่อนะคะ ทำไงได้ล่ะคะ เกิดมาเป็นอาหารของหนอน เจ้าไกเซอร์กำลังมีดอกนะคะ ลักษณะดอกของบอนสีนะคะ ดอกเป็นดอกสมบูรณ์เพศ คือประกอบด้วยปลีดอกและจานรองดอก คล้ายดอกหน้าวัวค่ะ จะบานเริ่มบานตอนกลางคืนค่ะ และมีกลิ่นหอมอ่อนๆ เกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียอยู่บนปลีดอกนะคะ แต่จะผสมพันธุ์ได้ในเวลาไม่พร้อมกันค่ะ จึงเกิดการผสมข้ามพันธุ์ได้ง่ายค่ะ เมื่อเรานำเมล็ดไปเพาะต้นใหม่ก็จะมีลักษณะที่แตกต่างจากต้นพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์นะคะ บอนสีจึงมีหลากหลายชนิดขึ้น มีสายพันธุ์ใหม่ๆเกิดขึ้นเรื่อยๆค่ะ ซึ่งจะตั้งชื่อตามลักษณะใบและสีสันของบอนสีนะคะ เป็นพวกๆเรียกว่าตับ หรือใช้ชื่อในตัวละคร วรรณคดีบ้าง ชื่อจังหวัดบ้าง ชื่อบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์บ้าง ขอขอบพระคุณนะคะที่ชมคลิปมาจนจบ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอทุกคนโชคดี มีสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย